นี่มาเอาบองอันนี้แหละทุกคนนี่ โอ้ตอนนี้ยังน้อยอยู่เนาะบอง จากก็เยจ้าแล้วตุปอ จากก็เยแล้วจ้าไป ก็หัวว่าพี่คอ อืมกับทับไทยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องหมู่สุขคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube คำปันบ่าวลาหู่แหละ มื้อนี้ก็เฮาก็มาตัดบอนนะทุกคนเนาะ เฮามาตัดบอนอยู่สงกุ้ยแหละ เดี๋ยวมาเบิ่งมาลุ้นนำกันเนาะว่าอยู่นี่ สิมีหรือบ่มีก็มาเบิ่งนำกันเนาะ เอาบอนอ่ะไป ต้ม ให้ตุหมูกินเนาะทุกคน อืมมาเบิ่งเนาะเดี๋ยวมาสอบเบิ่งนำกันเนาะว่า ตอนนี้อยู่สงกุ้ยเนาะ ไปยี่ก็ไปเยี่ยมมัน แม่นติผาบผาบใจเยติ เสือปอดเดือมันซะ บรรยากาศโอ้โคตรดีเลยอยู่นี่เนาะ อยู่สงกุ้ยเนี่ยพี่น้อง ตอนนี้เรามาตับบอนแหละ นี่มาเอาบอนอันนี้แหละ โอ้ตอนนี้ยังน้อยอยู่เนาะบอนก็บ่ใหญ่เทื่อ นี่ บอนจะนี่แหละมาเอานี่เนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราไปเอาเบิ่งเนาะ คนบอนแบบนี้แหละเรามาเอานี่นี่ เอาไป ต้มแหละต้มหมูกินเนาะ บอนก็บ่ใหญ่เนาะนี่ เอาบอนตรงนี้แหละ เอามาตับบอนเอาเด้อ เนี่ยที่ภาษาเชียงมานี่ ว่าจะวิธีทำใจแย่ตัวมันแหละ ผมสอบเบอร์ที่ใจเชื่อมนะ ก็ ติเย่ ติเย่เลยทุบคนทุกคนเลย จะก็เย่จ๋าจ๋าเย่เลย เรามาตัดบองเอาจะนี่เลยแล้วก็เขา ก็ไปแล้วก็ตัดเป็นทอเป็นทอแล้วเอาไปต้มเนาะ ให้ตัวหมูกินเลย ใช่ไหม ใช่ใช่ วิถีชีวิตของคนดอยจะนี่นะพี่น้องวิถีชีวิตอยู่บนดอยเนาะแต่ละมือก็หาอยู่หากินเพื่อเอาชีวิตรอดเนาะ ทางข้างๆก็เป็นแค่นี้แหละทุกคน เราเลี้ยงหมูแล้วก็ไปแค่นี้แหละ เอาอาหารของหมูอีก ทุกคน แต่ว่าติดมือเอ้ามือก็มือก็เปลือกสุดแหละทุกคนมือก็แดงๆแต่นี่แหละถ้าว่าบอลตัวนี้มันติดตัวโอ้คันสุดแหละทุกคน มันคันหลายเนาะให้บ่อยากให้ติดตัวเด้อบอลตัวนี้เนาะแต่ว่าติดเฮาก็โอ้คันแหละ บ่ฟินไฟนี่มันบ่ดีแหละ เราจะเปิดเนาะเราเลี้ยงหมูไว้เนาะ จะเป็นสองเอาเอาแต่ทุกมือแหละ ตับบอลได้แล้วเนาะเอามาเก็บใส่เป๋าเลยนี่เอาได้เป๋าหนึ่งแล้ว เก็บใส่เป๋าหนึ่งแล้วเนาะยังอีกเป๋าหนึ่งเนาะ มีกี่ตับบอลอยู่นี่ นี่ตับบอล เขาอยู่นี่โอ้หอยซุปพู้นแหละทุกคน นี่อยู่อยู่พุ่นแหละอยู่อะไรตรงกล้วยพุ่นแหละ ตอนนี้เรามาเก็บใส่เลยมา นี่เล็บกู เก็บใส่จะนี้แล้วก็เขา แบกกลับไปอยู่รู้จักเนาะ ถามบอกมาให้นี่เนาะโอ้ชีวิตคนจนเลย เสร็จเอาสี่ล้อเนาะทุกคน หาเงินหาข้างก่อนแบบนี้แหละ ยังมาเฮ็ดอีกนะ เรื่องหมูก็โอ้บ่ธรรมดาเลยต้องมาเอาบอลนี่ทุกมื้อแหละเออก็ไม่ใช่ทุกมื้อเนาะบ่แม่นทุกมื้อเนาะอ่า สามหมื่นครึ่งเนาะ อันนี้คุณอยู่สามหมื่นเลยคุณสามหมื่นนี่สองปอนด์มาติดเดี๋ยวมาติดมือไม่ได้ขายเลย เนี่ยไปเอาไปเฮ็ดเขาดูใช่ไหมเลย บอกเฮ็ดนะเขาดูใช่ไหม อ๋อเฮ็ดว่าที่ใจก็ต้องมาเลยแล้วยะว่าคุยแล้วยะ แล้วยะว่าคุยเขาบอกดิ แล้วเฮ็ดใช่ไหม ต้องมาติดน้องจะเลยว่าสัก เดี๋ยวจะมาติเดี๋ยวเขาจ้างให้ ตีแล้วตีแล้วจะก็เยจ้าเลยก็จะก็เยเลยครับพี่ ก็ของรับของ รับของแหละ มาจากเยเลย เขาจะเรียน แต่แต่ ยังมาใส่อีกอยู่นี่เนาะ เป็นแล้วเอาเอามาเป็น ตอนนี้ตอนนี้เราก็สิแบก ขึ้นไปอยู่รู้จัดเนาะ โอ้นับสุเลย ยังบ่แพ้เนาะ โอ้ ว่าก็ไทยกันแล้ว ใส่ไหม
อืม
เราจะดีแต่แบบนี้
อืม
น่าบัตรไปเช็คนะ อ่า เมื่อยสุดพี่น้อง ตอนนี้ก็มาเฮาอยู่รู้จับแล้วเนาะ เป็นเส้นทางแล้ว ว่าตาคนอะไรจะบอกกันเลย อืม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปเนาะ โอเคคลิปนี้ก็มีแต่สั้นเนี้ยทุกคน ลาผู้ชมไปก่อน